ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้นะคะ เรามาแกงเห็ดหิมะกันนะคะ พี่น้อง <laughs> เห็ดหิมะนะคะ เห็ดแช่แข็งเนาะเห็ดพ่อตู้แม่ตู้นะคะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มีเห็ดแล้วเราจะทำยังไงกันบ้างเนาะมาดูเลยค่ะ เห็ดแช่แข็งค่ะพี่น้อง <laughs> เอาออกจากช่องแข็งมานะคะ ก็มาละลายในน้ำนะคะ จะทำอะไรดีเนาะวันนี้ แกงเห็ดดีกว่านะคะ แบบง่ายๆเนาะซดน้ำนะคะ โอเคค่ะ มาดูพร้อมกันเลยจ้า เห็ดพ่อตู้แม่ตู้ ละลายน้ำแล้วนะคะ ก็เอาใส่ไว้ในหม้อเลยค่ะ พี่น้องใส่หม้อเลยนะจ้าวันนี้จะแกงแบบส้มๆเนาะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ หัวหอมนะคะ พี่น้องหัวหอมลงไปแล้วจ้า แล้วก็จะตามด้วยพริกตะไคร้นะคะตะไคร้หาหัวไม่เจอนะคะ ก็เป็นใบตะไคร้นะคะ แช่แข็งเนาะ พริกก็พริกแข็งนะคะ พี่น้องแล้วก็ ไม่โขลกนะคะ เพราะว่าชอบโดดๆนะจ้า ต่อไปจะตามด้วยน้ำมะขามแล้วก็ น้ำมะขามแล้วก็ น้ำปลาร้าจ้า น้ำมะขามกับน้ำปลาร้าก็ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ บวบฝรั่งลงไปนิดนึงนะคะ ลูกไม่ใหญ่เนาะพี่น้องลูกเท่า กล้วยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปนิดนึงนะจ๊ะ ต่อไปเติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวน้ำจากผักกับน้ำกับเห็ดก็ออกนะคะ ไม่ได้ใส่ย่านางนะคะ พี่น้องใส่น้ำนะคะปิดฝาแล้วตั้งไฟเลยค่ะ ตอนนี้ ใส่ <laughs> แมงลักไปแล้วนะคะ พี่น้อง แมงลักไม่หน่อยกินตำหน่อยนะจ๊ะใส่แมงลักไปแล้วค่ะ ลืมเปิด ลืม ใส่แมงลักแล้วลืมใส่ลืมเปิดกล่องเนาะ ปรุงได้แล้วนะจ๊ะสุกแล้วน้ำกำลังพอดีเลยค่ะ โอเคนะคะ กินข้าวนำกันเลยจ้า ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วจ้า มาค่ะมาค่ะ เห็ดเผิงหวานนะคะ กินนำกันนะคะแซ่บๆจ้าแซ่บๆลูกโดดจวดๆนะจ๊ะ มาค่ะพี่น้อง มานะคะ บวบฝรั่ง มานะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านจ้า สวัสดีค่ะ